อย่างเงี้ยแล้วพอเราจะช่วยกันอ่ะประกาศภัยก็ไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับ
คืองี้ว่าอำเภอไหนฝนตกมากฝนตกน้อย นะครับถ้าได้อย่างนั้นดี
ก็ได้ ไปรวมของท่านที่ชลประทานด้วยอีกเกือบ200ตลอดทุกวันไม่มีฝนก็ต้องรายงาน แต่เราก็เน้นในส่วนที่
นะแต่ ผมถามว่าหน่วยราชการก็มี
หมดแต่ว่าใช้รัศมี200ประมาณ2ถ้าจำไม่ผิดประมาณ200
หลักส่วนต้องการประสานท้องถิ่นหรือว่าต้องการประสานอะไรเนี่ย ก็
ป้าน้อยเราได้หมดนะครับ
คือที่ผมอยากได้คือสำรวจไอ้ที่มีอยู่ก่อนลองไปดูเรื่องของการเครื่องวัดปริมาณน้ำฝนเนี่ย ครับมันจะลักษณะ
โอเคปีเนี้ย
เนี่ยอะไรครับ จะที่หาจังหวะตอบไม่ทันเดี๋ยวตอบอุณหภูมิสูงสุดต่ำสุดนะครับปริมาณน้ำฝน เดี๋ยวอันนี้คือเป็นที่เมนวลใช้คนตรวจอยู่ที่ตัวใหญ่อบตนะยกตัวอย่างมีที่บ้านกลางไร่รถหนองมะ
ท่านเข้าใจไหมมันรู้แต่มันอ้างอิงไม่ได้ เพราะ เวลาเราจะเอามาอ้าง
ปริมาณน้ำฝนแต่ผมก็จำไม่ได้ว่า ส่วนราชการใดเป็นผู้กำกับดูแลอันนี้
ที่คุณไม่มีเครื่องเนี่ยเพราะว่ามันมีค่าที่ ดูแลด้วยไหมมีค่ารายงาน
หมู่บ้านแต่ว่าปัจจุบันก็อย่างว่ามัน ก็หายไป
หายไปแล้ว
แล้วก็อย่างน้อยเนี่ยถ้ามันมีสักท้องถิ่นละที่เนี่ยนะก็คือตำบล
ดู
ถ้าใช้งบ ของจังหวัดน่าจะไหวงบ
ด้วยเดี๋ยวท่านจะต้องทำเรื่องของอบต.ที่จะเป็นตัวแทน
คืออันเนี้ย ตาข่ายมันอ่ะ10 กว่าที่แต่ตาข่ายมันยังกว้างอีกสักอำเภอละ5ที่4ที่ให้ไปสำรวจมาผมว่าก็จะเป็นสิ่งที่ดี
คืองี้ ผมเป็นห่วงอย่างเดียวท่าน
น้ำฝนแรงเยอะมากนะครับ ถ้าอำเภอนะครับที่ต้องการข้อมูลนะครับประสานโครงการส่งน้ำในพื้นที่
และไอ้นั่นมันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวให้ผอ.ลงในแผนที่วัด
ได้ ได้ เพราะเนี่ยทุก
ถ้ายัง
ตามฝ่ายส่งน้ำตามคลองส่งน้ำเนี่ยเราจะมีสถานี
อย่างนะครับเพราะตอนนี้ฝนยังไม่มา กลับมาเดี๋ยวผมพาท่านเตลิดไปวันนี้ขออนุญาตติดตามสถานการณ์ภัยแล้งแล้วก็ จะเรียกว่าปิดมันคงยัง